ฤดูฝนเปียกปอนฤดูร้อนหวั่นไหวฤดูหนาวคิดถึงใครแล้วฤดูไหนคิดถึงเธอ โอเคลุยครับ กดกระโดด2ครั้งแล้วก็กด fast start ไปเลยครับข้างหน้าไม่มีไอเทมตัวใหญ่โอเค น่าเสียดายครับ โอเคยังคะแนนดีครับ โอ้โห อ้าวชิป ต้องพลาดไปเลย โอ้โหน่าเสียดายครับ เหรียญทองเหรียญหนึ่งถามว่ามีค่าไหมโอ้โหมีค่ามากกว่าเหรียญ ไงดีมีค่าน้อยกว่าหรือมากกว่าไม่รู้ครับ แต่มันเหรียญคูณ2ด้วยไงครับอย่ากระโดดเก็บดีกว่า ทำไมเหรียญในตานี้มันน้อยจังเลยวะปกติต้อง 4,000 อัพโอเคครับลองมาเล่นดูครับ ใน3กระบอง2ท่อนสีทองครับ ถามว่าผมโปรไหมไม่ได้โปรเลยนะทำไมต้องกล่าวหากันด้วยว่ามึงโปรทำไมในเฮียนี้ไม่ได้โปรเลยนะครับเอาปากมาถีบหน่อยนะครับ โอเค ปกติออกตัวนั้นเกือบจะ 7,000 นะแต่ทำไมตานี้มันได้น้อย พิลึกว่ะ ก็คือออกด่านนี้จะต้องได้ประมาณเกือบ 9,000 นะครับน่ะเห็นไหม หายไป400เลยทีเดียวโอ้โหเป็นเพราะเราพลาดตรงนั้นไปหรือเปล่านะครับ อันนี้มันไม่เกือบเลยนะเนี่ยอีกห่างครับอีกไกลครับอีกไกลวันถามแรกต้องหมื่นอัพนะครับ หวังว่าจะหมื่นอัพไหม ต้องหมื่นนะเว้ยต้องหมื่นนะเว้ย โอเคยังได้ครับ 10,041โอ้โหมึงเลยมาแค่นี้ทำไมไม่เลยมาสัก100 200ยังดี กระแดะไม่ไหนนี่ ก็คือว่ากระผมก็ปุกห่างหายไปนานเกี่ยวกับ วงการคุกกี้รันไม่ใช่ โอ้โหแป๊บเดียวได้เขาเรียกว่าแผนที่มาถึง4อันเลยทีเดียวก็คือแผนที่ถามว่าหายากไหมยากสิครับ นอกจากเล่นจริงๆจังๆถึงจะเล่นได้ครับถ้าชีนี้หลังนี้ไม่น่าจะเกิน10นะครับสูงสุดก็ประมาณ7อันหรือเปล่านะครับ โดดตุ้มตุ้มตุ้ม 13,000ครับโอเคเลยมานิดเดียวก็ยังเอาครับ 13,000เอ้ย13,000สิ3,000อ้าวไม่ได้ทำไมชอบทำให้ผมหัวร้อนสุเทีย โดดไปครับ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 เก็บอย่าลืมเก็บขวดเลือดเล็กนะครับมีผลนะครับมีผลเกี่ยวกับมลธรรมนะ เหลือตัว I กับตัว E ครับซึ่งตัว E มันอันตรายมากครับเพราะว่าตัว E เนี่ยผมพลาดหลายครั้งมากนะครับ ก็คือเก็บ อะไรวะขวดเลือดจากเปียโนไม่ได้ครับซึ่งเป็นเรื่องที่เซ็งเบยครับเซ็งมากๆด้วยโดด2ครั้งไปครับโดด2ครั้งไปครับ โอ้โหสุดยอดครับ อย่าพลาดนะโอเคยังได้ครับ20,000ตรงนี้ครับ <laughs> ดูเหรียญตรงนี้กันครับ ปึ๊บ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  โอ้โหแหลกเลยครับโดด2 step ครับทำไมต้องข้ามทำไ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 ม สาเหตุที่ผมโดดครับเพราะว่าบางทีเหรียญมันลอยอยู่ข้างบนครับแล้วถ้าเราไม่โดดเนี่ยพลังแม่เหล็กจะไม่ถึงไงครับโอเคผมก็เลยอยากจะลองโดดดูครับเพราะว่าสิ่งกีดขวางด้านล่างมันก็มีน้อยไง ไม่ใช่ว่าไม่มีนะมันมีน้อยนะครับโอเค อาจจะพลาดเป็นทีละอัน2อันนะโอเคอาจจะหายไปหลายสิบเหมือนกัน อย่าพลาดไม่พลาดครับไม่พลาดเด็ดขาด ไม่งั้นหายแน่นอนครับอนาคตเอาไม่ใช่ เหมือนกับอะไรวะข้อความที่เขียนไว้บนโต๊ะอยู่เรียนของผมครับมันเขียนกวนมากเลยครับมีทุกอย่างทั้งรถมอเตอร์ไซค์โทรศัพท์มีครบมีแต่หรูๆครับแต่ไม่มีอย่างเดียวครับไม่มีอนาคตโอ้โหกูเซ็งมาก เพราะข้อความนี้ผมก็เลยอยากจะลองตั้งใจเรียนสักนิดนะครับ ผ่านแรกต้อง32,000 up นะครับเฮ้ยขวดเลือดเล็กครับชิลมากครับ อย่าชนนะครับอย่าชนเด็ดขาดอย่าชนเว้ยอย่าชนเอ้ยอย่างดีครับโอ้โหดีมากครับมีหน้าที่เก็บเหรียญครับ โอเคหลบไป อย่าชนนะเว้ยอย่าชน อย่าซนนะเว้ย ถึงไหมเนี่ยจะถึงไหมเนี่ยน่าจะถึงนะถ้าไม่ชนโอเคถึงครับโอ้โห น่าจะถึง35,000ไหมจะถึงไหมเนี่ยจะถึงไหม เฮ้ย มือเปียกอีกแล้วครับทำไมต้องเป็นแบบนี้ทุกทีว่าเวลาขึ้นมาถามมันเหมือนกับลอยขึ้นไปบนฟ้าเห็นไหมเมื่อกี้ ลอยขึ้นไปเองเลยโอ้โหเกลียดมากครับแบบนี้โอ้เป็นเรื่องที่ so sad เอ้า โอเค อ้าว bonus time อีกครั้ง ก็ได้แล้วลงมาก็จะขี่สัตว์พอดีหรือเปล่าถ้าขี่สัตว์พอดีโอ้โหตานี้ถือว่าฟินมากมายครับ สอนประทานพรจริงๆครับตานี้เราไม่ลงไม่ได้แล้วครับคลิปนี้ กะจะลบเลยนะเพราะว่าพลาดเหรียญทองมาตั้งแต่เริ่มแล้วก็เลยอยากจะกระแดะพูดไปโอเคโอ้โห สวรรค์ครับ สวรรค์ทั้งนั้นครับ โอ้โหเกือบ 36,000ครับ อะไรจะดีปานนั้นโอ้โห good game ครับ good game perfect ครับ perfect มาดูว่าจะถึง38,000หรือเปล่านะครับสำหรับผัด2นะน่าจะถึงนะเกือบ39,000เลยด้วยซ้ำนะครับจะชนไหมตรงนี้ เอาแลกแลกโอ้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  โอ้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  โอเค Special Force โอ้ทำไมกันผมโดดผมพยายามโดดตามเยลลี่นะเผื่อมันลงจังหวะไง โอเค38,000แล้วครับ โอเคกด shift ไป เฮ้ยเก็บให้ครบโอเค11อันแล้วครับ39,000อยู่ข้างหน้าเลยครับโอ้โหมาลุ้น40,000ครับเฮ้ยเก็บครบครับ โอ้โหเหรียญทองอยู่ข้างบนเต็มเลยครับ อย่าโดดมั่วนะตรงนี้ น่าจะไม่ถึงนะหรือถึงวะ เฮ้ยถึงไหมเนี่ย ถึงไหมเนี่ยโอ้โหเฮ้ยอะไรกันเนี่ยโอ้โห 40,000 up ครับโอ้โห80,000 up แน่นอนครับเพราะว่าโอ้โห แคปหน้าจอไว้แป๊บหนึ่งครับ13,000เฮ้ย130,000เลยทีเดียวครับโอ้โหอะไรจะดีปานนั้นครับกดไปครับ ออนซอนแป๊บครับ เกิดมาครับโอ้โหเมื่อก่อนนี่ไม่คาดหวังเลยนะว่าจะได้แสน up เนี่ยแต่โอ้โหเดี๋ยวผมสะสมตรงนี้ให้ครบเขาเรียกว่า600นะครับ2นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ครับหาร2ครับเป็น6พอดีครับเป็น600ครับผมจะเก็บไว้ทีเดียว600แล้วก็มาเปิดทีเดียวให้เพื่อนๆชมกันครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรอย่าลืม subscribe ให้ช่องของผมนะครับถึงเกือบถึง9นาทีแล้วไง อยู่ไหนวะ